ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง โอเค กอดอกเลย โฟโมโตโตเนนนี่ เนมา ยืนขึ้น ปูนิ่มอีกคนนึง น้องแชมป์ กระโดดไปที่จุดชมวิว กระโดดไปที่วัด กระโดดไปที่จุดตรวจ กระโดดไปที่จุดชมวิว กระโดดไปที่วัด โอเค กลับไปนั่งที่สัญลักษณ์ของตัวเอง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วกอดอกเลย น้ำตก รูปตึก รูปถ้ำ กระโดดขาเดียวไปที่น้ำตก กระโดดขาเดียวไปที่รูปตึก กระโดดขาเดียวไปที่รูปถ้ำ เอามือจับหูไว้สองข้าง ขออาสาสมัครสามคน เอาใบเตยอ่ะที่เหลือนั่งลง ใบเตยอ่ะนั่งลงก่อน ใบเตยเนมา อ่ะเอาปูนิ่มปูนิ่มปูนิ่ม มา กระโดดขาเดียวไปที่รูปน้ำตก กระโดดขาเดียวไปที่รูปตึก กระโดดขาเดียวไปที่รูปถ้ำ กระโดดขาเดียวไปที่รูปน้ำตก กระโดดขาเดียวไปที่รูปน้ำตก กระโดดขาเดียวไปที่รูปตึก กระโดดขาเดียวไปที่รูปถ้ำ โอเคกลับไปนั่งที่ของตัวเอง อ่ะทุกคนยืนขึ้น กระโดดขาเดียวไปที่รูปน้ำตก กระโดดขาเดียวไปที่รูปตึก กระโดดขาเดียวไปที่รูปถ้ำ กระโดดขาเดียวไปที่รูปน้ำตก ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง นัชชา แนนนี่ สตางค์แล้วก็น้องแชมป์ยืนขึ้น กระโดดขาเดียวไปที่รูปน้ำตก น้ำตกค่ะน้ำตก กระโดดขาเดียวไปที่รูปตึก กระโดดขาเดียวมาที่รูปถ้ำ กระโดดขาเดียวไปที่รูปน้ำตก กระโดดขาเดียวไปที่รูปตึก กระโดดขาเดียวไปที่รูปถ้ำ โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะมองมาข้างหน้ากดอกไว้ ดูซิใครจะได้ยอเยี่ยม อ่ะโฟโมด ยืนขึ้น โฟโมดกระโดด ไปที่รูป ถ้ำแล้วคลานไปที่รูปน้ำตก ถ้ำ ถ้ำอยู่ตรงไหนคะ แล้วคลานไปที่รูปน้ำตก โอเค ต่อไปใครอีกนะ อ่าโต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 ยืนขึ้น โตโต ร้องไห้แล้ววิ่งไปที่รูปถ้ำ จีบหงายแล้วเดินมาที่รูปน้ำตก จีบหงายแล้วเดินมาที่รูปจีบหงาย จีบหงาย แล้วเดินไปที่รูปน้ำตก เดินยักคิ้วไปที่รูปตึก โตโตทำถูกไหมคะ อัพรับมือให้โตโต